ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2ครับวันนี้นะครับผมมีรถเจ้า Vios นะครับ Gen 2 สภาพสวยนางฟ้าเลยนะมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับ1คัน คันนี้นะผมบอกเลยว่าทีเด็ดสภาพสวยกิ๊บนะครับเดี๋ยวไงไปลองชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับ ด้านซ้าย สภาพสวยกิ๊บนะครับสีเงาฉ่ำ นะครับผมตีให้ 400% เต็มเลยนะครับคันนี้นะ สีเงามากๆนะครับ สวยๆเลยฉ่ำๆเลยนะครับผม นะครับเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถนะครับปี 2008 นะครับ ออโต้ไม่เคยแก๊สนะครับรถบ้าน2มือนะครับเอกสารบุคคลพร้อมโอนนะครับรถวิ่งอยู่ 200,000 โลนะครับ ถือว่าวิ่งค่อนข้างน้อยนะครับเครื่องเกียร์จบนะครับช่วงล่างดีมากนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวัง ให้ชมเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ ด้านขวานะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับสีสันเงางามเต็มร้อยนะครับคันนี้นะสภาพนี่ผมบอกเลยว่า ใครที่หา Vios ใช้นะครับไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับ ทุกอย่างสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ ทุกอย่างจบสีสันครบนะครับใหม่กิ๊บนะครับ เนี่ยนะครับให้ชมนะครับ สวยมากๆนะครับ รอบคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยเดิมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสภาพกริบเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับไม่เคยแก๊สนะครับ วิ่งน้อยนะครับรถ2มือนะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่สวยผมยินดีคืนเงินนะครับใครมาดูผมแถมค่าน้ำมันกลับบ้านให้ด้วยนะครับถ้าไม่สวย โอเคครับ นี่นะครับภายในให้ดูเลยนะครับภายในสวยกิ๊บเลยนะครับจากป้ายแดง เดิมๆนะครับสภาพค่อนข้างจะ 100% เลยนะครับผม ภายในนี่เบาะนะครับไม่มีขาดแน่นทุกตัวนะครับ ต้องย้ำก่อนนะว่าเห็นสีนะครับสะท้อนขาวๆอย่างนี้ไม่ใช่ซีดนะครับเป็นแสงสะท้อนนะครับผมตัวนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับ ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ วิทยุ แอร์เย็นนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานนะครับปรับไฟฟ้าครบนะครับ พับกระจกพับไฟฟ้าครบนะครับเบาะถือว่าเบาะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลยตัวจริงเพราะผ้านะครับสีดำ นะครับเข้มเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับเพจอยู่ครบหมดนะครับป้ายอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับให้ชมด้านหลังต่อเลยนะครับ สวยนะครับผมบอกเลยสวยทั้งคันคันนี้นะครับสภาพกริบเลย นะครับเบาะ ค่อนข้างจะใหม่สมบูรณ์มากๆนะครับ สีสะท้อนเฉยๆนะครับแสงสะท้อนนะครับไม่ใช่ซีดนะผ้าจริงสีดำเงาสวยเลยนะครับ นี่ครับ เพดานสวยกริบทุกอย่างสวยหมดนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ หน้าห้องเครื่องนะครับสภาพสวยๆเลย ไฟหน้าใสๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบนะครับโตโยต้านะครับมอก.ป้าย อยู่ครบหมดเพจอยู่ครบหมดนะฝาเดิมๆนะครับของโตโยต้าเลยนะครับ มีเครื่องนะครับเดิมๆไม่เคยแก๊สสภาพสวยกริบ นะครับ อาร์คเอิร์กเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมทุกอย่างเดิมนะครับเนี่ยครับเดิมหมด นะครับ ฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะนะครับตัวนี้นะ นี่ครับไม่เคยแกะ นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับสะอาดสะอาดเลยสวยกริบเลยนะครับผม ไม่เคยแก๊สนะครับ มาชมด้านท้ายต่อนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ชมเลยท้ายเดิมๆเลยนะครับฝาเดิมๆนะครับโตโยต้าอยู่ครบนะครับผมตัวนี้น็อตไม่ขยับนะครับไม่เคยถอดนะครับฝาทุกอย่างสวยกริบเลย นะครับกว้างขวางเหมือนเดิม ซ้ายเดิม ขวาเดิมนะครับ คันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับย้ำนะครับว่าไม่เคยแก๊สเดี๋ยวให้ชมด้านท้ายนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับยางอะไรอยู่ครบทุกอย่างครบหมดนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยสภาพกริบมากนะครับไม่เคยแก๊สนะครับย้ำนะครับว่าไม่เคยแก๊ส โอเคครับ ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มากๆครับ ผมพาขึ้นมานะครับภายในนะครับว่าเป็นยังไงสภาพสวยมากๆนะครับทุกอย่างค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าเบาะนะแผงประตูคอนโซลทุกอย่างสวยกริบเลยนะครับเพดานไฟนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวไงผมลองให้ลองเกียร์ก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะเกียร์ถอยนะครับเนี่ยครับ รถต้องถอยเคลื่อนตัวได้ทันทีนะครับไม่มีการรอรอบรอร้อนหรือว่าต้องรอนะครับเดินหน้านะครับรถต้องเข้าได้เลยนะครับรถต้องไปได้เลยนะครับเนี่ยครับ ต้องไปได้เลยนะครับไม่มีการรอนะครับตัวนี้นะโอเคครับตัวนี้นะครับระบบไฟฟ้านะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยครับซ้ายขวา นี่ครับหน้าหลังนะครับด้านขวา นี่ครับหน้าหลังใช้งานได้ครบนะครับขึ้นลงครบหมดนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบพับไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ ไฟฟ้าพับงานนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับนะครับ ตัวนี้นะปรับเลนนะครับซ้ายขวานะครับต้องปรับได้เลยนะครับเนี่ยครับ กระจกเลนนะครับ ต้องปรับได้เลยนะครับเนี่ยครับขึ้นลงครบนะครับซ้ายขวา ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับนะครับออกถนนใหญ่ดูว่าเป็นยังไงนะโอเคครับ
โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพามาลองขับนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับขับดีมากๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ อัตราเร่งนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ตอบสนองดีมากๆนะครับ ขับดีนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีนะครับ ร่อนนะครับ ไม่มีส่ายนะครับ นิ่งมากนะครับคันนี้นะครับเกาะถนนดีมากๆนะ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่หาอยู่นะครับ ผมบอกเลยไม่ควรพลาดคันนี้นะ ยังไงเดี๋ยวยังไงผมพาไปสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับ
โอเคครับนี่นะครับผมแจ้งละเอียดให้ทราบนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Vios Gen 2นะครับปี 2008 นะครับรถบ้าน 2 มือนะครับสภาพกริบนะครับวิ่งแค่ 200,000 โลนะครับสีสันเต็มร้อยนะครับช่วงล่างเกียร์จบทุกอย่างนะครับดีมากๆนะครับตัวนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ดีดูแลง่ายประหยัดนะครับดูแลไม่จุกจิกนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามานะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่า1 ใน 100ที่จะมีสวยๆอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบทุกอย่างสีสันเต็มร้อยรอบคันไม่ต้องทำอะไรเลยภายในใหม่กิ๊บนะครับตัวนี้นะครับผมเปิดราคาไว้แค่ 149,000 บาทเท่านั้น 149,000 บาทลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอาไปโอนได้อย่างเดียวรับประกันการโอนให้ 100% ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศหรือจะมาดูรถได้นะครับที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับผมมีบริการนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมีเงินเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าด้วยนะครับ 149,000 บาทบอกเลยว่าราคาสภาพรถคันนี้นะครับคุ้มจบแน่นอนครับใครที่หาอยู่นะครับหรือพลาดคันที่แล้วไปคันนี้นะผมบอกเลยว่ารีบเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นานๆนะครับสวยๆสีเทาตัวนี้นะจะมีเข้ามายังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ 149,000 บาทคันนี้นะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดสวยมากๆนะครับฝากไว้เลยครับคันนี้ย้ำนะครับรถบ้านแท้แน่นอนโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ